สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้จะขอคุยถึงภาพยนตร์ที่เราคุยกันตกค้างไว้มา 2 สัปดาห์แล้ว เรื่องนี้เข้าตั้งแต่วันที่ 6 เมษายนนะครับ สัปดาห์วันจักรี ซึ่งสัปดาห์นั้นมีหนังเข้าทั้งหมดประมาณ 8 ถึง 9 เรื่อง 8 เรื่องที่เราคุยได้อีกเรื่องอื่นๆที่เป็นหนังคอนเสิร์ตนั้นเราคุยไม่ได้อยู่แล้ว และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ตกค้างเนื่องจากว่าฉายน้อยรอบน้อยโรงน้อยสาขา รู้สึกจะมีฉายอยู่แค่ประมาณ 10 สาขาทั่วไทย แล้วหนังอีก 7 เรื่องก็กระจายกันเยอะแยะนะครับ เราก็เลยต้องคุยถึงเรื่องอื่นๆไปก่อน พอคุยถึงเรื่องอื่นไปก่อนนะเนี่ยมัน 7 วันใช่ไหมเราทำคลิปวันละคลิปเนี่ยมันก็ ผ่านมาถึงล่วงเลยมาถึงสัปดาห์ที่ 2 แล้วก็มีหนังเรื่องอื่นเรื่องใหม่ของสัปดาห์วันสงกรานต์มาชนน็อกรอบ ก็เรื่องนี้ก็ค้างไว้อีกจนในที่สุดหนังก็โดนลดรอบลดโรงเหลืออยู่แค่ไม่ถึงที่พี่โอสำรวจที่พี่โอได้ดูนะมันเหลือแค่ 5 โรงฉายนะครับพี่โอก็ดันด้นดิ้นรนไปดู เรื่องนี้เดี๋ยวพี่โอจะเล่าให้ฟังตอนท้ายว่ามันดูยากมากขนาดไหนนะครับเกือบจะไม่ได้ดูแล้วเกือบจะไม่ได้ทำคลิปนี้แล้วแต่ในที่สุดก็ได้ดูเกือบจะเป็นรอบสุดท้ายยังไม่ใช่รอบสุดท้ายนะครับสัปดาห์นี้วันนี้พี่โอ วันพฤหัสบดีที่ 20 เมษายน 2566 พี่โอทำคลิปซึ่งวันนี้มีหนังเข้าใหม่แต่พี่โอเหลือค้างแค่ 2 เรื่องแล้วของกายลิชี่ก็เลยทำคลิปเรื่องนี้แทรกเข้าไปก่อนเพราะยังมีฉายเหลือที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับใครที่สนใจยังพอที่จะไปดูได้และหนังเรื่องนั้นก็ชื่อเรื่องว่า Soulmate กว่าจะได้พูดชื่อเรื่องว่า Soulmate เป็นหนังจากเกาหลีครับและ เรื่องชื่อภาษาไทยนั้นเขาตั้งชื่อพี่โอชอบนะเขาตั้งชื่อเหมือนจะสปอยหลอกให้เราเข้าใจว่าเธอฉันรักเขาหมายถึงผู้หญิงสองคนที่อยู่ในปรากฏในโปสเตอร์คู่กันเนี่ยรักผู้ชายคนเดียวกันมันเป็นเรื่องของรักสามเส้าหรือเปล่าหลอกคนให้เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นมันต้องดราม่าแน่นอนหนังเรื่องนี้เป็นแนวดราม่าโรแมนต์นะครับและเป็นหนังที่สร้างขึ้นจากต้นฉบับภาษาจีนเป็นนิยายจีนมาก่อนแล้วก็สร้างเป็นภาพยนตร์จีนในปี 2016 ห่างจากตอนนี้ประมาณ7 ปีละ 2016 ถึงตอนนี้นะครับหนังจีนถ้าเราค้นหาในเว็บมะเขือ ต้นฉบับภาษาจีนจะ ได้คะแนนจากนักวิจารณ์สูงนักวิจารณ์ถึงจะแค่10ท่านนะแต่10ท่านนี้ชอบทุกท่านเพราะฉะนั้นได้ 100% จากนักวิจารณ์ส่วนจากประชาชนก็ดูเหมือนจะ70กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับประชาชนกว่า100คนขึ้นไปและในเว็บ IMDb ต้นฉบับก็ได้อยู่สูงอยู่ 7.4 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยแต่ว่าฉบับภาษาเกาหลีเนี่ย น่าสงสารมากที่ออกฉายในช่วงเดียวกับซูซูเมะ เจอซูซูเมะที่เกาหลีเจอไป ก็ปรากฏการณ์ซูซูเมะเนี่ยซูซูเมะ fever ที่เกาหลีมากขึ้นอันดับหนึ่งติดต่อกัน 5 สัปดาห์ หนังเกาหลีใน 5 สัปดาห์นี้ออกมากี่เรื่องกี่เรื่องก็ล้มระเนระนาดหมดรวมทั้งเรื่อง Soulmate นี้ด้วยครับและเรื่อง Soulmate ยังไม่มีอิทธิพลยังไม่ได้รับอิทธิพลปากต่อปากไม่สามารถบอกปากต่อปากได้เนื่องจากว่าหลายๆคนลงความเห็นว่าไม่สู้ภาพยนตร์จีน ต้นฉบับ ไม่สู้เพราะอะไรซึ่งพี่โอก็ไม่รู้ไม่ได้ดูต้นฉบับนะครับได้มาดูฉบับนี้ซึ่งเดี๋ยวพี่โอจะเล่าให้ฟังเรื่อยๆซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างจะคุยเรื่อยเปื่อยหน่อยนะแล้วต้องขออนุญาตสปอยเพราะว่าตอนนี้ท่านที่ชมคลิปอยู่เนี่ยอาจจะหาชมเรื่องนี้ยากแล้วและท่านที่ชมคลิปส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่านที่รอคอยให้พี่โอพูดคลิปเรื่องนี้และได้ดูหนังเรื่องนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นก็สปอยไปเลยใครที่ไม่อยากฟังสปอยตรงนี้ก็ปิดได้เลยพี่โอก็บอกแค่ว่าหนังเรื่องนี้อยู่ใน ค่อนข้างสนุกพอสมควรนะครับใน IMDb ตอนนี้คนมาลงคะแนน100กว่าคนได้เฉลี่ยยังสูงกว่าต้นฉบับอยู่นะครับ 7.6 เต็ม 10 แต่ว่าถ้ามาลงมากๆก็ไม่รู้ว่าจะปรับเพิ่มขึ้นหรือลดประมาณไหนแต่ว่าหนังก็คงจะอยู่ในโรงไม่นานก็น่าคะแนนอาจจะยุติตรงเท่านี้ก็ได้ครับน่าเสียดายเรื่องนี้ทางค่ายสหมงคลฟิล์มเขาก็โปรโมทออกจะใหญ่โตมโหฬารแต่ว่าโดนจำกัดรอบจำกัดโรงตั้งแต่แรกเพราะว่าสัปดาห์นั้นมีหนังเข้าเยอะมากนะครับแล้วสัปดาห์ที่2ก็มีหนังใหญ่ๆเข้ามาแทรกอีกอย่างพวกมาริโอพวก หนังไทยอีก หนังไทยสัปดาห์ที่ชนกันก็3เรื่องแล้วหนังไทยมาสัปดาห์ที่2ก็มีหุ่นพยนต์ปลุกพยนต์อะไรอีกแล้วก็มีเรนฟิลมีเยอะแยะจนทำให้เรื่องนี้เหลือนิดเดียวตอนนี้ไม่รู้ว่าสัปดาห์ที่3จะยังได้ยืนโรงฉายอยู่หรือเปล่านะครับหนังเป็นเรื่องของหนุ่มสาว หนุ่มเอาไว้ก่อนหนุ่มไว้ก่อนนะครับเป็นเรื่องของผู้หญิง2คนจากผู้หญิงจากโซลมาอยู่ที่พื้นที่เนี้ยอยู่ที่เกาะเซจูของเกาหลีซึ่งเป็นชนบทห่างไกล ครอบครัวของคนเล่าเรื่องไม่ใช่นางเอกนะอันนี้เราจะเข้าใจตรงกันอย่างนี้เพราะว่าที่พี่โอได้ดูหนังเรื่องนี้ที่พี่โอดิ้นรนพยายามหาทางได้ดูหนังเรื่องนี้ให้ได้เพราะว่าคุณผู้ชมของช่องเรานี้ขอมาว่า ได้ดูหนังเรื่องนี้หรือยังตอนจบเป็นยังไงตอนจบไม่เข้าใจตอนจบเป็นอย่างนี้ใช่หรือไม่ซึ่งเดี๋ยวพี่โอจะคงจะต้องสปอยแล้วนะครับ พี่โอก็จะตอบตรงนี้เลยว่าตอนจบ พี่โอก็ดูไม่รู้เรื่องเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่ามาหาคำตอบจากพี่โอเลยพี่โอก็เป็นคนดูคนหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหนังถึงทำอย่างนี้ซึ่งมันทำให้เราอยากไปหาภาพยนตร์จีนต้นฉบับดูจริงๆเลยครับเอาละ ใครที่ไม่อยากรู้สปอยก็ปิดไปได้แล้วต่อไปจะเริ่มสปอยแล้วนะครับ ก็ผู้หญิงจากโซล ตั้งแต่เป็นเด็กเลยครอบครัวเธอต้องย้ายถิ่นฐานตลอดเวลาแล้วก็มาเยอะที่เซจูเนี่ยแต่บังเอิญมาเจอเพื่อนรักผู้หญิงคนหนึ่งก็สนิทกันทำให้เธอตัดสินใจที่จะอยู่ที่เซจู เซจูเอ๊ะแล้วเอ๊ะเหล้าของเกาหลีมันชื่ออะไรวะ อะไรจูจูนะ <laughs> คิดถึงแต่ของกินนะครับไอ้ ผู้ปกครองเขาก็ยังคงต้องย้ายต่อไปแต่ลูกตัดสินใจที่จะอยู่ก็อยู่บ้านเพื่อนอยู่อาจจะเช่าบ้านอยู่หรืออยู่บ้านเพื่อนนี่แหละเพราะว่าเขาก็ไว้วางใจให้อยู่เพราะว่าอยากให้ลูกมีเพื่อน ก็อยู่เป็นจนโตเลยจนอายุ20กว่ามีเลี้ยงแมวตัวหนึ่งด้วยนะเจอกันตอนเลี้ยงแมวตัวหนึ่งไอ้แมวนี้ก็อายุยืนมากเลยกว่าจะเสียชีวิต ตอนตัวละครอยู่จนถึงอายุ27ใช่ไหมครับจากโอ้โหแมวอายุตั้งประมาณ 17-18 ปีเลยนะเป็นแมวเกาหลีนี่อายุยืนมาก <laughs> ยืนจริงแต่ก็อาจจะเลี้ยงดูดีนะครับเพราะอยู่เกาะก็อาจจะกินอาหารที่มีประโยชน์กินปลาอะไรประมาณนี้ พูดถึงแมวนิดเดียวที่จริงหนังกล่าวถึงแมวแล้วพี่โออยากจะให้แมวเยอะๆแมวไม่ได้มีบทบาทอะไรเลยก็คือเหมือนเป็นแค่กิมมิคเป็นแค่ สิ่งน่ารักเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เรา สนใจในเรื่องตั้งชื่อแมวว่าออมม่าด้วยชื่อแม่ว่าแม่มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเหตุผลอะไรนะครับหลายๆเรื่องหลายๆจุดในเรื่องนี้มันมองข้ามเหตุผลมองข้าม ความเป็นจริงไปพี่โอดูพี่โอรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ จงใจที่จะบีบคั้นดราม่า แล้วก็ จงใจที่จะบังคับตัวละครให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการและจงใจที่จะอันนี้เป็นส่วนของบทภาพยนตร์และก็บทประพันธ์ในส่วนของผู้กำกับก็จงใจที่จะทำภาพให้คนดูคิดตามตัวเองว่าต้องการ ให้คนดูคิดเข้าใจว่าเรื่องราวตอนนี้มันเป็นยังไงแล้วคนดูก็จะต้องถูกบังคับให้เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นแล้วไอ้ตอนจบเนี่ย นี่คือสิ่งที่ขัดใจมากนะครับสองเด็กผู้หญิงสองคนนี้เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ไป เหมือนกับสร้างความรู้สึกให้เข้าใจว่ารักผู้ชายคนเดียวกันนี่คือสิ่งที่หนังพยายามทำให้คนดูเข้าใจและเป็นสิ่งที่พี่โอไม่ชอบ ปรากฏว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นมันหักมุมซ้อนอีกทีตรงเนี้ยร้ายแรงมากซึ่งเป็นจุดที่ แย่มากของเรื่องพี่โอต้องขออนุญาตขออภัยทุกท่านที่ชอบด้วยนะครับคือหนังจงใจให้เราเห็นว่าพระเอกเป็นคนที่ ฉวยโอกาส และนางเอกจริงๆแล้วมันจะเกิดจากนางเอก คนเล่าเรื่องไม่ใช่นางเอกพี่โอมองว่าคนเล่าเรื่องคือนางเอกแต่ว่าคนดูทั่วไปมองว่าผู้หญิงอีกคนหนึ่งคือนางเอกนะครับ <laughs> คนเล่าเรื่อง เป็นคนที่ชอบพระเอกทำให้เกิดรักสามเส้าอะไรประมาณนี้ซึ่งจริงๆถ้าเป็นสมัยนี้นะรักสามเส้าไม่มีปัญหาไม่มีอะไรใดๆแต่ว่าเรื่องนี้เป็นหนังย้อนยุคค่อนข้างเก่าหลายปีที่แล้วนะครับย้อนกลับไปเมื่อสมัยหลายปีที่แล้วถ้าเป็นปัจจุบันเนี้ยถ้ารักกัน3คนก็อยู่ด้วยกัน3คนได้ไม่มีปัญหาตั้งแต่เรื่องรักหนูไหมนั้นก็ยังเป็นตัวแทนของนางอีสานรุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวนี้เราจะเห็นคนที่รักกันอยู่ด้วยกัน3คนขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะนำเสนอออกทางสื่อเยอะแล้ว ใครไม่เคยเห็นก็เดี๋ยวก็คงอาจจะได้เห็นนะครับ แล้วก็เราคนดูเข้าใจว่าสองคนนี้รักกันแล้วในภาพต่อมาภาพตัดต่อมาก็แสดงให้เห็นว่าอี ผู้หญิงเนี่ย เป็นคนที่ถูกคุกคามก็คือตอนที่ฉากจูบกันที่แท้แล้วผู้หญิงกัดปากผู้ชายไม่ให้จูบตัวเองแล้วก็เตะผู้ชายด้วยนี่นำเสนอครั้งที่2ทำให้เราเข้าใจกลับตอนแรกเข้าใจกลับแล้วว่าตอนแรกเข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้รักผู้ชายตอนนี้เข้าใจกลับแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้รักผู้ชาย แล้วก็พยายามหยุดยั้งการกระทำของผู้ชายด้วยแล้วก็ทำให้คนดูเข้าใจว่า นางเอกเห็นการกระทำของคู่นี้ในขณะที่ผู้ชายกำลังจูบผู้หญิง เข้าใจว่าอย่างนั้นมาตลอดและหนังก็นำเสนออย่างนั้นอย่างนั้นว่าทั้งสองคนนี้ก็มึนตึงกัน แต่สุดท้ายหนังก็มานำเสนอว่าผู้หญิงนางเอกเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดว่า ผู้หญิงคนเล่าเรื่องไม่พอใจผู้ชาย เอ้าจะนำเสนอกลับไปกลับมาอย่างนี้ทำไมแล้วถ้ากลับมาอย่างขนาดนี้แล้วผู้หญิงคนที่เป็นนางเอกเนี่ยจะมาผิดใจกับเพื่อนทำไมในเมื่อตัวเองเข้าใจเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างดีอยู่แล้วแล้วมาทะเลาะกันทำไมทะเลาะกันเพื่อความสัมพันธ์ที่มีด้วยกันมาความรักความผูกพันที่มีกันมา10กว่าปี12ปีเนี่ย ต้องมาพังทลายเพราะผู้ชายคนเดียวพี่โอเห็นว่าเป็นเรื่องที่ เลอะเทอะมากนะครับ ความสนิทสนมความเป็น soulmate soulmate คือคุณผู้ชมก็เข้าใจคำว่า soulmate ใช่ไหม soulmate นี่คือ คู่ชีวิตที่อาจจะไม่ได้ มีปฏิสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้เกิดจากราคะนะครับเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นดวงวิญญาณที่ช่วยกันตลอด เป็นคู่พี่น้องเป็นคู่เพื่อนคู่ พ่อแม่ลูกหรือว่าญาติผู้ใหญ่กับเด็กหรือคนอื่นคนไกลก็ได้ที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนกันนี่คือ soulmate นะครับแล้วเนี่ยเขา ยกว่าสองคนนี้เป็น soulmate กันผู้หญิงสองคนนี้ ซึ่งตอนแรกปกหนังออกมานะก็ตอนแรกพี่โอเข้าใจว่าเป็นหนังเลสเบี้ยนนะทำให้ไม่ค่อยอยากดู แต่พอรู้ว่าเป็นหนังจีนมาก่อนก็เชื่อว่าจีนไม่มีทางที่จะทำหนัง LGBTQ แน่นอนเพราะว่าประเทศเขา รัฐบาลเขาไม่อนุมัติให้ฉายในประเทศนะครับ ก็เชื่อว่าไม่ใช่ก็ แล้วถึงแม้ว่าในหนังเนี้ยจะพยายามทำให้เห็นว่าสองคนนี้ก็อาจจะรักกันเกินเพื่อนแต่ก็ไม่มีอะไรเกินเลยมากกว่านั้น จน เป็นหนังที่สวยสดงดงามจนพี่โอคิดว่าครึ่งแรกนะ หนังดีมาตลอดเลยพี่โอเข้าใจว่าหนังจะดีประมาณเหมือนหนังญี่ปุ่นที่ผู้หญิงความจำสั้นแล้วผู้ชายตายตอนท้าย นั่นแหละ ปรากฏว่าพอครึ่งหลัง ดูอะไรมันผิดปกติไปหมดผู้หญิงที่มาจากกรุงโซลเป็นผู้หญิงที่เก่งกาจทำอะไรก็ได้ร้องเพลงเล่นดนตรี มี มีทักษะมากมาย รวมทั้งสองผู้หญิงสองคนที่ชอบวาดรูปนะครับ มีทักษะมากมายเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นคนที่เอาตัวรอดได้ในโลกนี้ง่ายๆเลย มีอนาคตที่ก้าวหน้าแต่ก็ปรากฏว่าไปทำงาน กระจอกงอกง่อยรับใช้ อะไร เป็นฝ่ายบริการน่ะในขณะที่ผู้หญิงคนที่อยู่บ้านนอกเนี่ย ดูเหมือนจะไม่ใส่ไม่ใฝ่ไม่ฝักใฝ่อะไรเลย แต่กลับมีทักษะมีความสามารถสูง ก็แปลกแล้วผู้หญิงคนที่อยู่ต่างจังหวัดนี่เป็นคน สิ่งที่ผิดปกติแรกของพี่โอก็คือกลัวความสูงคนที่อยู่กับป่ากับเขาบนเกาะนะมันจะกลัวความสูงได้ยังไงมันหายากมากน้อยมาก นี่ก็คือสิ่งที่คนเขียนจงใจที่จะเขียนบังคับตัวละครให้ผิดปกติในสถานที่ที่ไม่ควรผิดปกตินะครับ ในขณะที่ ก็ ผู้ชายกับผู้หญิงสองคนนี้ใช้ชีวิตสลับกันในตอนหลัง มันก็เหมือนกับหนังญี่ปุ่นเรื่อง อันนี้พี่โอจำชื่อได้เรื่องอิโตะมั้ง นะครับแล้ว เรื่อง ที่ สามคนนี้เป็นรักสามเส้าเนี่ยอันนี้หนังชื่อภาษาไทยเขาตั้งใจหลอกเราอันนี้เราพอเข้าใจได้แล้วก็ไม่ใช่ใจความใหญ่สำคัญของเรื่อง สรุป สิ่งที่ พี่โอ เคืองที่สุดในหนังเรื่องนี้นอกเหนือจากครึ่งเรื่องหลังแล้วก็คือตอนจบ มีผู้ชมของเรา ตั้งคำถามว่าตอนจบนางเอกตายไหม พี่โอก็ตั้งใจจะเข้าไปดูตรงนี้นะแล้วไอ้สิ่งที่พี่โอไม่ค่อยอยากดูตั้งแต่แรกก็เพราะว่าตอนจบ <laughs> ถูกสปอยแล้วนี่แหละว่าอ้าวนางเอกตายเหรอแล้วเราจะไปดูทำไมล่ะมันจะมีความสุขมันจะ feel good ไหมเนี่ย ก็เลยไม่ค่อยดิ้นรนนะครับแต่ก็ดิ้นรนอย่างวันครั้งที่สองที่ดิ้นรนดูเรื่องนี้คือครั้งแรกดิ้นรนไม่ได้ดูนะเพราะว่าต้องไปดูหนังเรื่องอื่นก่อนครั้งที่สองที่ดิ้นรนก็คือ ไปถึงวันนั้นจัดรอบเรียงกัน5เรื่องนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเรื่องอื่นสลับที่ไม่ได้เลยมีมาสค์ไรเดอร์มี แอร์มี โบล่าของ อินเดียที่ไม่สามารถสลับกันได้เพราะมันเจาะจง เรื่องนี้ 11 โมงพี่รถติดลาดพร้าวมากพี่โอไปถึง 11 โมง 31 นาที กดตั๋วไม่ได้ละก็พลาดไป ครั้งที่3ไปที่ รังสิตลำลูกกาคูคตปทุมธานี ไกลจากบ้านไป30กิโลเสียเวลามหาศาล ไปถึงปรากฏว่าใช้ M Pass ไม่ได้มันเป็นโรงพิเศษต้องเพิ่มเงิน210 บาทแล้วพี่โอก็ไม่เชื่อใจว่ามันจะคุ้มเงินนะครับก็เลยเปลี่ยนไปดูได้ดูหุ่นพยนต์รอบ3 แล้วก็ขากลับก็โดนแดดเผาตายโอ้โหทำให้พี่โอรังเกียจเรื่องนี้ตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าฉายเลยคือการดูหนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยอคติ แต่พอดูหนังแล้วก็รู้สึกว่าหนังทำได้ละเมียดละไมได้อารมณ์นะครับภาพสวยวิวสวย นางเอกสวย เพื่อนนางเอกก็สวยพระเอกก็หล่อนะครับพระเอกนี่หน้าเหมือนน้องการซิทูซีมากซึ่งเสียดายน้องการไม่ได้ดูเพราะว่าไม่มีโรงฉายใกล้น้องการ ก็เลยให้คะแนนเรื่องนี้ไปละครึ่งเรื่องแรกให้8แต่พอมาครึ่งเรื่องหลังที่พี่โอไม่ชอบเนี่ยก็เลยเหลือ7นะครับเหลือ7ก็สรุปว่าตอนจบพี่โอก็ไม่รู้ว่านางเอกตายไหม เอาวิธีใดมาเล่าเรื่องเนี่ยก็ให้ตัวละครคนเล่าเรื่องเล่าให้พระเอกฟังว่าอย่างนี้ แล้วพอลับหลังพระเอกก็มาเปิดเผยอีกว่า แท้จริงแล้ว ตอนแรกบอกพระเอกว่านางเอก ไปเที่ยวรอบโลก แล้วก็บอก คนดูในตอนที่สองว่า นางเอกเสียเลือดมากตาย แล้วพอตอนจบปรากฏว่ามีนางเอกไปเที่ยวรอบโลกจริงๆ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนี่มันไม่ใช่ตอนจบแบบปลายเปิดนะ ปลายเปิดมันต้อง ไม่บอก ว่างไปเลยให้คนดูคิดเองได้อย่างอิสระว่า ตกลงแล้วมันจบยังไงแน่นี่คือตอนจบแบบอัตนัยอะครับให้ตัวเลือก มันบังคับคนดูตั้งแต่ ทุกฉากทุกตอนเลยคือหลายๆครั้งแล้วเนี่ยเล่าเรื่องอย่างหนึ่งในขณะที่ภาพที่เห็นออกไปอย่างหนึ่งแบบฉันไปเที่ยวรอบโลกนะฉันมีอิสระเสรีมากในขณะที่ภาพออกมาเป็นกำลังขัดส้วม กำลังล้างจานอะไรประมาณนี้ มันเป็นอัตนัยอะครับคือเราต้องเลือกว่าจะเชื่อเรื่องไหนดีโดยที่เราไม่มีอิสระที่จะคิดอย่างอื่น ให้เลือกว่า จะเชื่อตามภาพที่เห็นหรือเชื่อตามเรื่องที่เล่า แต่ ตอนจบดันมีภาพที่เห็น สองอย่างคือตายกับไม่ตาย สรุปว่าพี่โอก็ไม่รู้ว่าตายหรือไม่ตายใครที่รู้และเชื่ออย่างไรก็ลองมาเม้นดูกันนะครับแล้วว่าชอบไม่ชอบหรือไม่ก็เอามาคุยกันพี่โอต้องขอโทษจริงๆที่ชอบเรื่องนี้แค่ครึ่งเดียวแต่ก็ให้คะแนนครึ่งๆกลางๆนะก็คือ ค่อนข้างดีแหละ แต่ว่าคงไม่ดูซ้ำแหละถ้ามีโอกาสก็จะไปดูของจีนนะครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องคลิปนี้พูดยาวเกินไปเพราะว่ามันอัดอั้นท่วมท้นเหลือเกิน ต้องขออภัยด้วยนะครับ พบกันในคลิปอื่นๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ